โอเคครับทุกคนวันนี้ผม ไม่มีอะไร วันนี้ผมจะไปเที่ยวที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เป็นวัดโสธร เดี๋ยวผมเก็บบรรยากาศให้ดูระหว่างทางว่าเจออะไรบ้าง ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงกว่าครับเดี๋ยวไปเจอกันที่วัดเลย ตอนนี้เราอยู่ที่เราถึงที่นครชัยศรีแล้วนะครับก็ได้ยี่สิบเก้ากิโลเหลืออีกประมาณ ร้อยกว่าโลครับก็ไกลพอสมควร แต่เจอกันที่วัดครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงเส้นเอ่อฉะเชิงเทราแล้วนะครับ ออกมาจาก มอเตอร์เวย์ก็มาบรรจบกับเส้นฉะเชิงเทราแล้วครับเหลืออีกประมาณ ไม่ถึงสิบกิโลก็น่าจะถึงวัดโสธร เราถึงที่จอดรถของ โรงเรียน วัดโสธรวรารามแล้วนะครับก็คือ รถรถรถเยอะมากครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู เรากำลังเดินไปที่วัดนะครับ ร้อนมากครับทุกคนดูแดด อย่างร้อนเลยครับ แดดร้อนมากครับสุดยอด กำลังเดินไปที่วัดอู้คนเยอะมากครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู เราเข้าไปไหว้กันเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าเขาห้ามถ่ายแต่ผมก็เก็บบรรยากาศมานิดๆหน่อยๆครับเดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดู ข้างในเขาไม่ให้เก็บภาพนะครับ ก็คือผมแอบถ่ายเอา เขาบอกว่าห้ามถ่ายภาพห้ามถ่ายวิดีโอผมก็แอบ แอบถ่ายเอาก็ได้ได้มานิดๆหน่อยๆนะครับครับก็เป็นบรรยากาศเดินทางกลับแล้วนะครับ เขาให้ถ่ายประมาณนี้เดี๋ยวผมอินเสิร์ตให้ดูว่าได้ประมาณไหน คนเยอะนะครับทุกคน คนเยอะมาก ร้อนด้วยครับ วัดโสธร <laughs> ร้อนมาก กำลังเดินไปที่รถนะครับลานจอดรถที่เราจอดไว้ตอนแรกนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามนะครับแต่แดดยังร้อนเลยครับ ก็น่าจะ ได้เดินทางกลับนะครับ เพราะว่า ถึงรถเราแล้วนะครับทุกคน ร้อนมาก แนะนำครับวันนี้สวยมาก นี่บรรยากาศภายในโรงเรียน โรงเรียนกว้างมากครับ คลิปก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเที่ยวหรือว่า vlog แบบ กากๆของผมนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ หรือว่าดูจนจบหรือว่าไม่จบก็แล้วแต่นะครับ ฝากกด sub ให้ด้วย ฝากกดไลค์ให้ด้วย แล้วก็ผมมี Facebook ส่วนตัวผมแล้วก็ เอ่อเพจนะครับ ขายของเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนี้นะครับ ฝากทุกคนไปกดติดตามกันด้วยนะครับ ขายของก็จะเป็นอะไหล่แต่งรถนะครับ ใครที่ชอบอะไหล่แต่งรถฝากไปกดติดตามของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ข้างล่าง สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับคนดูที่ดูจนจบหรือว่าดูจนถึงทุกวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงฝากคอมเมนต์ติชมกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านทุกคอมเมนต์นะ โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ